ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำสบู่ว่านหางจระเข้นะคะ จากเบสสบู่ทำเองค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมเบสสบู่ลักษณะอย่างนี้ เบสสบู่ใสนะคะ วิธีทำอยู่ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ประมาณ1ว่านนะคะ เพื่อที่จะบำรุงผิวนะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ หั่นว่านหางจระเข้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันนะคะ เพื่อที่จะให้สครับในตัวนะค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มปั่นกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ในส่วนของ นี่เลยค่ะว่านหางจระเข้ลงไปนะที่เราปั่นทั้งหมดนะคะ และอีกตัวหนึ่งคือน้ำหอมนะคะ ใส่ตามชอบเลย คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราไปเทลงโมนกันค่ะ หลังจากนั้นเทลงโมนกันค่ะ รอนะคะ จนสบู่แห้งแล้วเดี๋ยวเรานำมาตัดกันค่ะ นี่นะคะรอจนสบู่แห้งเลยค่ะ ทีนี้เรามาตัดกันค่ะ ค่ะเป็นไงมั่งคะสำหรับสบู่ว่านหางจระเข้ของนุกนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะผิวที่แห้งนะคะ และจุดด่างดำได้ดีค่ะคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ